สบายดีเด้อพี่ทุกคนวันนี้เราจะไปตึกกระด้งเนาะกับแม่กับแม่น้อง
บอสดังๆแม่
กับแม่น้องสัตว์กาเนาะทุกคนทำไมเดี๋ยวนะเนาะ
มื้อนี้เราจะไปตึกกระดุ้งแข่งกันคือเก่าแล้วทุกคนเนื่องจากว่ามื้อนั้นเฮา วี เอสเดียวแล้วมันบ่เห็นผลมื้อนี้ไปใหม่
เอาพี่ เอา
ไป
อันนั้นในของไปใส่ปลาบ่ถูกต้องแล้วบ่มานแต่ทำอิฐแท้
บอกก่อนนะ
ขนาดเดียวไหม มือนี้แพ้ละ
ไปเปลี่ยนข้องน้อยไปเปลี่ยนบ่มันน้อยมันด้องออกในนั้นตัวเดียวมันก็ด้องออกไปเอาเปลี่ยนเอาข้องตัวใหญ่นั้น
พอเอากันนะ จับโค้ดนะ
งาบ่มีนั่นแหละย่ามัน
บล็อกโค้ด
โอ้ทางกินมะกล้วยทางเว้าคนเลย
บล็อกก่อน เอาเครื่องก่อน
เออเอาข้องตัวใหญ่ๆนั่น เออ
เออ เออ
ทิ่มเลยข้องน้อยนะ อ้อยไว้ ผมกับจุกอีกมือนี้ อืม ผมพูดผมพายไปปานยะไหวละมือนี้ <laughs> เอาไปเอาเตรียมจับกล้องนี่ไม่เสียเอารถก่อน
มาทุกคนเราจะมา กางกระดุ้งเนาะเนื่องจากว่า มันบ่มีไผกางซอยเฮาแล้วก็บ่มีไผจับกล้องซอยเฮาอีก น้องโดล้ากับแม่ได้แยกทางกันทุกคน แม่แล้วลงไปแล้วได้ตึกเลยส่วนน้องโดล้านี่ยังได้กาง โดนนี่ค่าเล็บกับพ่อค่าเล็บ คันบ่ติดก็ยังงาม เออติดไปแล้วก็บ่ได้งามทุกคนเออแห้งขี้หายคือเก่า น้องโดล้าคนขี้หาย ฮะ มาอยู่พูด เออ ว้าย โอ้ยอย่าหักกันทุกคนเลย ไปทุกคนลง โอ้ย ไม่ได้เอายางมาก็ไม่ได้ น้องกากับบ่ท้อยยังเลย ไป สั่งน้องกาเลยทุกคนเลย บ่ซ้ออีหยังเลย มีมาเลยมีแต่มา ว่า น้องโดล้ามาหาปลาได้สามมื้อแล้วทุกคน ที่สาม เดี๋ยวน้องโดล้าจะตึกกระดุมก่อนนะทุกคนว่ามื้อนี้เฮาสิได้หรือบ่เนาะหรือว่า ถ้าเบิ่งเนาะว่าถ้าน้องโดล้าบ่ได้ก็แม่อาจจะได้ก็มีนะทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกน้องโดล้าได้เด้อว่าทุกคนสิเชียร์ไผระหว่างน้องโดล้ากับคุณแม่เนาะมื้อนี้ มื้อนี้เฮาจริงจังเลยทุกคนเด้อ เออ <laughs> แล้วทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะทุกคนถ้า ทุกคนเชียร์แม่ก็กดหนึ่งไผเชียร์น้องโดล้ากดสองนะทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโดล้ากับคุณแม่ในเด้อฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโดล้าในเด้อจ้าเดี๋ยวน้องโดล้าจะลงไปตึกกระดุมก่อนว่า สิได้หรือบ่ได้เนาะทุกคนก็ประมาณอ่า ห้าหกโมงเขาก็จะกลับ ตอนนี้เขาก็จะ ไปตึกก่อนเนาะ น้องโดล้ามาสองมื้อแล้วแม่ก็หากสิมามื้อนี้แต่ว่าเพิ่นได้เอาอ่า อ่ากระดุมคนอื่นตึกเนาะทุกคนกระดุมอ่า หมู่เพิ่นนั่นแหละ เสี่ยวเพิ่นบ่หมู่เพิ่นนั่นน่ะหมู่คู่ฮักแพงกันนะทุกคน เพิ่นบ่มาก็เฮาก็ตึกตึก นั่นนะ <laughs> ก็เพิ่นก็บ่ได้ขี้ถี่เลยทุกคนว่า ผู้หนึงบ่มาก็เฮาก็เอาของผู้หนึงมาตึกก็ได้เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังทุกคนเด้อเดี๋ยวน้องโดล้าลงไปตึกก็เด้อได้บ่ได้ก็ ลองส่ง ท้ายคลิปนำกันจ้าเดี๋ยวน้องโดล้าลงก่อน
ทุกคนได้มาใหญ่ทุกคน
อย่าปะอย่ามา อย่าพาตื่นเต้นแม่มันไปนะ
Very good very good เอาจะดีได้
มาจับอันนี้รถมาจับ เออ
ขาดเลยสามร้อยนี่
โอ้ย โอ้ยบอกจบกี่ดีมาตึกพอได้ซ้ำจะได้ไม่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะทุกคนตอนไหนผัด พิษพอได้ซ้ำ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเอ้ยแปลงกระดุ้งก่อนพวกเขา
โอ้ก้น
โอ้ยเบิ่งก่อนนู้ โอ้ยตายแล้ว
เอาไว้อยู่เทิงเขาก็
ไปปลดปลดอะไรก่อนเลย ผมเอาเอาปลาไปไว้ที่เทิงแล้วค่อยสีไทยใช้แบบนี้ มันไปได้ปลาเนื้อน่ะมันด่องได้
บ่ไป มันบ่ไป
โอ้ยตายละ
เอาซะ
ข้าวจับก่อน
แค่นี้วะซะ
จับก่อนจับก่อนจะให้ทุกคนเบิ่งก่อน
คือปลา
ปลาถึงแล้วปลาถึงแล้ว ปลามันถึงอีแล้วทุกคนปลามันอันนั้นก่อน งมโลกถึกปลาเลย เราน่าจะบ่ง่ายประมาณซ้ำนี่แหละนี่ทุกคนเขาได้ปลาโอ้ทุกคน <laughs> โคตรดีใจเลยอ่ะนี่เขาน่าจะชนะแม่เลยเนี่ย ทุกคน <laughs> เขินน่ะน้องก้าก็มาถ่ายเลยคุณยีน้องโดล่าปิดกล้องแล้วพี่ยอเลยได้เลยทุกคนก็เลยถ่ายให้เบิ่งอีกโอ้เสียดายเนาะตอนยอไม่ได้เห็นซ้ำเดี๋ยวน้องโดล่าไปยออีกเด้อปลาน่าจะถึกแล้ว มันเฮาเต็งปลาทุกคนเดี๋ยวบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ ฮู้บ่ได้ซ้ำเต็งมัน โอ้เต็งขั้นแต่ว่ามันบ่ค่าเพราะว่าตัวมันใหญ่ โอ้ดีใจเลย เย้ เทกระดุมก่อนบ่ได้ ดีใจ อ่ะทุกคนเดี๋ยวน้องโดล้าปิดคลิปกันเลยจ้าได้บ่ได้แล้วเราจะค่อยมาเบิ่งใหม่นะทุกคนโอ้โคตรดีใจเลยมาสองสามมื้อได้มื้อที่หนึ่งได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่งเนาะแต่ว่ามื้อนี้เราได้สองตัวมาว่านนี้เราก็บ่ได้เนาะทุกคนก็ว่าบ่ได้ก็ได้พอกินแต่ว่า ได้ปลาใหญ่ตัวหนึ่งวานนี้ก็ได้อ่ะเดี๋ยวน้องโดล้าไปตึกกระดุ้งกันเด้อจ้า แห้งย่ามทุกคนบัดนี้หาได้แล้วก็แห้งอยากมาแล้วบัดนี้ค่ะเออเดี๋ยวน้องโดล้าไปตึกก่อนทุกคนโอ้ยดีใจ ไปมื้อนี้เราก็จะได้กินแกงปลาบ่เนาะหรือว่าต้มบ่หรือว่าจี่ปลาผับบ่ ดีใจอะ <laughs> ไปกันเลยทุกคน ทุกคน ได้ปลานะมิดเลย เห็นอะไรอีบาท <laughs> หัวที่หลังดังกลัวกับใจทุกคนเลย มิดเลยบาทนี้นะได้ปลาใหญ่สองตัวเนาะ กับปลาน้อยสองตัว โอ้ยตายเลย โอ้ยมันสิเป็นตาอยู่บ่ทุกคนเดี๋ยวนี้นะ น้องกาก็ไปหาแม่ผมบัดนี้อยู่ผู้เดียว อืมได้ปลาใหญ่สองตัวกะใหญ่ก็บ่ใหญ่ปานใดทุกคนเลยประมาณส่ำประมาณ สี่นิ้วบ่หรือว่าห้านิ้วเนี่ยแหละ อืม ก็ตึกไปเนาะทุกคนค้ำแล้วก็เมื่อได้ส่ำนั้นก็ก็พอแรงละ ต้มแกงกินก็พอแรงละทุกคน มื้ออื่นจะมาเก็ตโตอีก อ่ามื้อนี้เราได้ปลาใหญ่ก็ดีใจแล้วดีกว่าบ่ได้จักโตเนาะทุกคนนะ เฮ้ย แต่อยากรู้ว่า ได้ปลาใหญ่แล้วมิดจ้อยเลยเออ ฮ่าเดี๋ยวเราก็ ค่ำหน่อยเราก็จะได้กลับแล้วทุกคน ทุกคนอยู่บ่อยู่ก็มา
โอ้ขากระดูกมันทั้งแทบนะ บอกกล้าไปบอกว่า ได้ปะในมีสีแดง
บ่แม่นปลาใน
สีผักเสียนฟ้า
ชี
ฟ้าไปทางคันสีแดงทางสีฟ้า เดี๋ยวมานำเบิ้งเดี๋ยวนี้
โหอยู่พุ่น
ป้าไปสร้างพ้นอันนั้น
อย่าปาดดังหลายอย่าเพิ่นโยนะ ไปเบิ่งเอา
เออถึกเบ็ดพ้นแน่นะ ฮะ
เออ ตึกเบ็ด
เช่าบ่แม่นดอก นั่นคือกระดุ้งค่ะ
ไปย่อไปย่อเลยค่ะ บอกให้ถ่ายก็ถ่ายบ่เป็นจ้ะวะ จักสิได้บ่ได้คิดก็
ยอนะแม่
ประสูตรอย่าปาก
ยอ เจ้าหาเสียเลย
เขตได้ปลาน่ะมิดเลยจ้ะวะ
คันกระดุ้งสั้น
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะ คือจีบ่ต้องทายได้ละไผได้ไผบ่ได้ทุกคน ไผเสียแม่ถึงมาตกรอบแล้วสุดนี้ ตึกบ่ฮอดใจโพโวพี่นะ ปลาสีแดงสีฟ้า
ปลาสูดอันนี้ฮะ เออแต่ละเหลือเนาะแต่ละตาจนมา
บ่ทำอิฐข้อยคิดว่าตัวเดียว ย่อขึ้นมาละสองตัว
ปลาสูดมันด้องเธอได้ปลาสูดนั่นแหละ คากระรุ่งมันยังเป็นอันนี้อยู่ คานึงอะนะ
บอกให้น้อง กาเอ้ยถ่ายคลิปเน่ถ่ายกล้องหลังมัว เอากล้องหน้าก็จุดตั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 ดจับนะจักได้บ่ได้จะว่า
เสียงคาอะไรก็ยังเป็นอันนี้อยู่คานึงนะโอ้ยย่าเสด็จ ไปตึกโมดใดแบบนี้ ยืดเทิงพุงคานึงนะ
เอาห้างอื่นบ่มีแล้วบ่จ้ะคือบ่ไปห้างอื่น
เมื่อยละทรงห้างแล้วนะทรงกระดุ้งเลยเปลี่ยนนะนั่นลุกไปลุกมานะ
คือบ่ไปห้างอื่นจ้ะ
ไปเฮ็ดเพียงไปห้างใดคือเดียวนะมันบ่ได้มันเป็นน้ำห้างมันเป็นน้ำกระดุ้ง คากระดุ้งมันบ่เชื่อง
ว่า
อืม คันอันนี้ให้มันสั้นมันต้องได้เปลี่ยนคันใหม่คากระดุ้งนี่ค่ะ
ตาจะพี่แล้วได้ปลา
สูตรนั่นค่ะ มันมีสีม่วงมีสีแดงมีสีเหลือง
มีแต่ขี้ไอ้สีเหลืองเนาะทุกคน
จ้า
อ่ะถ่ายคลิปมาค่อยซะ
พวกมันซาด
บ่ต้องไปแล้วจ้ะ
บ่ว่าโตนั่นได้อายได้เออลีนี่แหละบัดยิ้มยิ้มหูหัวโอ้ยกันบ่ซื้อโตแล้วว่ะ
ปลาคนอื่นไปแค่ตัวเดียวเนาะบ่ได้
เออ <laughs> คันว่านี่ปลาปลาซ้ำใดจำปี้เพิ่นว่าโอ้คันปลาซ้ำนั้นว่านี่เบ็ดมือซื่นซองเทื่อแล้วขาดบัดมื้อนี้มันเป็นอะไรจังว่าได้ปลาใหญ่
แม่ป้าปากแหลมแบบ
อ่า
ปากเลย
มีหดปลาปากแหลมบาทนี่
ปลาหลุดแล้วนะ
ปลาลดแล้วก็ปลาลดแล้ว มีหดปลาปากแหลม ขั้นกระดุ้งเขาสั้นมันต้องได้เปลี่ยนขั้นกระดุ้ง
เอ๊ะปลาใหญ่ แล้วเลยทุกคน
คำพุ่นเลย โอ้สายลุง เด้ สายลุงทุกคน เด้
ตาเขาจะปี้ค่ะนะปลา บอดมันนะคนรูดมันนะช่างนี่
มันด้องออก
รูดมือคนนี้
โหนไปให้อะไรจากคอบีรูดมือยิกหัวมันเข้าเป๊ะขี้นั่นมันหันบีบเข้า
เล็บจนนอนเนาะ
โอ
โอ้ตั้งแต่โดนละได้คอยยัดเจ้าหาคอยว่ามันดอง
้ ตายละ
ช้ำนี่นะมันนะ
แหลมมันบ่ตอดเลย
บ่ตอดก็บ่ตอดเลยลูก
โอ้ยจึงกระเด้งเลย <laughs> ได้จุด เฮ้
ขอค่อยได้ตัวหนึ่งขอ
ทุกคน
ปลาสูดปลาสูด
ค่อย
เราไม่ได้ใหญ่ปานใดนะเนาะพอดีสามสองนิ้วสามนิ้วนี่
อะนะฮะ อื ม
ขอค่อยได้
เพียงอะไรอยากมาความอยากมาอยากมาอยากมา
เมื่อกี้นี่ตัดต่อเด้อเราอยู่ในเวทคอยไปใส่กระดุง
ว่านี่บ่ฮู้บ่ ฮู้บ่วานนี่สิค่อยนบคักนี้มามื้อนี้
อืม เออ
บอกได้ไงเต็กนบชนะกันนี่เป็นบ้าบ่ค่อยว่า แต่ว่าย้านว่าครับ
สายลุง
บ่มีหยังเลยทุกคนในกวนป่าพอดีเพิ่นไปเลยจังไดอันนี้เพิ่นมารีบยัดเลย
อืม มีเพียง ปานอยู่ดีดอกฮะ
โอ้ มือหาโห
อืมสิเฮ็ดอะไรอีกอะนะ ฮะ อยู่บ่ได้กินบ่เป็นแล้ว ลมและยอกระดุมกับความปุ๊บเลยแหละ
แม่เนี่ย สิเป็ดบ่ได้
มื้ออื่นบ่ต้องมา
พยายามมันไปกันเลยนะ
ยิกแปะขี้มันหั่น
ยิกกับตัวหัวมันเลยนะ
เออบีบเข้าแล้วจังกำแน่นๆแล้วจังใส่มันจังบ่ด้องไป
ว่าน่าลูกจับอันนี้แล้วต้องปูเดี๋ยวนี้เฉียวตีเหยียบมันเหยียบนะ แล้วก็ดู
ปลามันสีได้นะนั่น
แค่นี้บ่
ปลามันลิ้นแกงดีนะนี่ กระดุ้งคากระดุ้งสั้นยาว คากระดุ้งอันขั้นกระดุ้งเฮาอันมันสั้น ได้เปลี่ยนขั้นมันจึงได้
ได้ง่ายง่ายเลยอยู่เลยจะไปง่ายจะมีเกี่ยว
ง่ายไปใส่
โอ้ยตายแค่บาทตัว
ขั้นกระดุ้งสั้นโพด ย่านได้สองตัวนั่นแหละเนาะมื้อนี้ <laughs>
มาผู้ช่วยนะ
วานนี้ยังได้ปลาเสื่อมใหญ่ ปลาเสื่อมนะแซ่บแซ่บทุกคนมันจอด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 
เมื่อนั้นน่ะ
เฮาปิง
ได้สองโลนึงแล้วเนาะ
ก็บ่ใหญ่วานนี้ใหญ่เติบปลาเสื่อม
คนเกินไปแล้ว
อืมอืม
ไปไปโพ
ขั้นกระดุ้งนะมันสั้นบ่ได้เปลี่ยนใหม่บ่ได้ขึ้นไปตัดไม้ จักมีฮอดปลากายปลาหยังดอก
กายไปข้าง
เออปลากายปลาผ่านไปทางกระดุ้ง
แม่ว่า เฮาย่อแล้วมันผ่านไปเนาะย่อช้าไปเนาะ
หมู
ทีนี้บ่ได้ตั้งใจย่อ
อีเอ้ยจนตื่นว่าค่อยได้ปลาใหญ่ เพิ่นไปตัว
พวกแม่ก็เชื่อฉันเด้
บ่เชื่อแหละเอาเพียงเสื้อทองมือนะว่ามีแต่เม็ดขาดมาใหญ่กินว่ะ
มาหาวันนี้
ปลาใหญ่กิน
เอามาพอดีปากเชียงกระดุ้งพอดีบ่ได้มา
แต่ว่าไปชิดเดี๋ยวได้
อืม
เมื่อจ้ะ
จากนั้นก็เบ็ดนั่นแหละสิเกาะหูเกาะหางอะนะ
วัวนี่พอได้สองโตมาสามมื้อได้ปลาสองโต
ปากตัวเองก็บ่กุ้ม แม่นบ่ นี่ <laughs> บ่กุ้ม <laughs> โอ้ห้างนี่แห้งแล้วเนาะสมพ่อบ่มีไผไปตึก
น้องดูรัก โยม
เป็นแก้งคักแท้เนาะในดอนกลางนะเนาะ ไปกินข้าวป้าลงในหั่นเนาะ ค้ำพูนบาทนี่หัน อืม
รถ
อืมค้ำพูนเหรอ ท้องฟ้าแจ่มใสทุกคนเอ้ยเป็นสีส้ม งามสวยงามสวยงามสวยงาม งามเด้อ ฮะ ท้องฟ้าแจ่มใส งามงามงามหลาย ไปเมื่อ ลมแห้งโพด เออพาเดี๋ยวตกซะลมพัดนะ อย่างนี้เนาะเขาได้ปลาใหญ่ก้อนเราจะขี้คาดรถเนาะ อ้าวพึ่งไหมไอ้ บ่อยากเห็นคือตอนนั้นเลยกองเฮา จะก็เป็นนี่อ่ะ โคตรละนามันหักเป็นอันนี้จะเก้าก็จั่วโล โอ้กระดุ้งไปฮะนี่ อย่าทอดยากได้ขากระดุ้งฮะ มันพืช ปลากระชนกระแดง สองไอ้น้องพาเดี๋ยวปั๊มกระดุ้งเนาะ กลับบ้านกลับบ้าน อืม มาดวงข้าเจ้าเราไปได้หนได้ปลาไหน
โอ้ทุกค น เขาบ่เห็นคักซ้ำ
ได้สี่ตัวแล้วได้
เฉลียง
เสลียงค่ะนี่โอ้ยโอ
บ
ปลาใน้
อันนี้มาดิดอกอันนี้ฮะบ่มี
สองโต
ปลาจอมโตเลย ทีนี้แล้ว
ได้แต่ปลาสองตัวนั่นล่ะ หาย
เท่านั้นละ
เมื่อทุกคน หมอนี่บ่มีแล้วหมอนี่ลิ้นขี้กระเดือนหมอนี่ อันนี้ก็มาเบิ่งเฮาซื่อๆห้ามบ่ห้ามบ่ย้อน
อืม บ่มีกระดูก มันบ่มีกระดูก
ไปเมื่อ
มันบ่มีปลา
อ๋อทุกคนเขาว่าปลาเขาใหญ่แล้วปลาเพิ่นแห้งใหญ่
อายเขาเนาะ
รู้สภาพเลย ตัวเองก็เคินเคินเคินบัดมาเบิ่งปลาค่ะดูปอ
เลือดจนย้อย
จะพี่ ฮะทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องโดล้าในด้วยจ้า ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย